สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก็อตพระใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับร้านเรานะครับจำหน่ายเช่าวัตถุมงคลนะครับผมพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณและเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นพญาครุฑรุ่นมีแล้วรวยนะครับกะไหล่ทองพิมพ์เล็กนะครับของหลวงพ่อวราวัดโพธิ์ทองนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นยุคหลังนะครับบล็อกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับขนาดของพญาครุฑรุ่นมีแล้วรวยพิมพ์เล็กนี้นะครับขนาดประมาณเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทนะครับผม หลวงพ่อเมตตาเจิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสังเกตตรงแป้งสีแดงๆนะครับด้านหน้าองค์นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปถุงเงินถุงทองนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีต่อโค้ดและหมายเลขกำกับนะครับผม เป็นบล็อกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับยุคปัจจุบันนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับผม นี่ นะครับ พุทธคุณดีทุกด้านการบูชาพญาครุฑไม่จำกัดเดือนเกิดปีเกิดสามารถบูชาได้ทุกเพศทุกวัยและ ทุกนักษัตริย์นะครับผมพญาครุฑพุทธคุณโดดเด่น เรื่องประสบความสำเร็จในกิจการงานนะครับได้เลื่อนตำแหน่งก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับผมรวมถึงเมตตามหานิยมนะครับ เวลาบูชาเนี่ยให้ลูกค้าบูชาก็จะเป็นพร้อมแบบนี้ ของกล้องแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจบูชาพญาครุฑรุ่นมีแล้วรวยนะครับสามารถติดต่อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระใหม่ ดอท คอม นะครับหรือจะเป็น เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า นะครับ LINE ไอ ดี คุณพระสามเก้าหกห้านะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ